นี่แหละ น้ำจิ้มลาดไปละ
โอ้
บ่เป็นหยังลาดไปแล้ว อืม มึงพี่น้อง ช้ำๆเลย
อืม
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับมือนีมากับแม่บ้านคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มากับบรรยากาศอยู่ท้องนา
ทุ่งนา
อืมตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเขา
เขากำลังงามค่ะ
นี่ครับข้างหลังเนี่ยเขียวๆเลยข้างขวาที่เป็นเนี่ยฝั่งนี้ครับที่เป็นเทียงนาหน่อยหมองเก่า
แต่ แต่รอน้ำอยู่เนาะเขา
กะฝนมาตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับไอ้ที่มันมีน้ำขังเนี่ยมันก็หายแล้วพี่น้อง ครับ กะอยู่ไห้อยู่หน้าเอาของฝากมาเสียบพี่น้องกะมือนี้จัดไปยังมา
เป็นไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ มื้อนี้จัดมาสามตัวเลย
ไก่พี่ใหญ่นะ
ไก่ใหญ่ <laughs> รักเอา
<laughs> เออจัดมาสามตัวเลยพี่น้องยัน คนละตัวยันบ่อิ่มเมืองพี่น้องตัวใหญ่เลย มาครับพี่น้องไก่ตัวน้ำปลามีข้าวเหนียวมาสู่พี่น้องนำบ่
<laughs> นี
อ่าข้าวเหนียวหนึ่งมาใหม่ๆพี่น้อง
่ หนึ่งใหม่ๆหอนๆ
ครับก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้มมาจากไก่ตัวน้ำปลาเลยพี่น้องเด้อ ไก่ตัวน้ำปลา บ่แม่นของพี่ใหญ่ดอกบ่ได้อันนี้ลากมาดอก
ของตลาด
<laughs> ไปเมืองแล้วเป็นตาแซ่บครับเอาผักมากินแกมปีบักแตงนะครับกับผักซี บัก
ขิงสด
มีขิงสดแล้วก็มีอันนี้น้ำพี่น้องบักมะระขี้นก มาพี่น้องมา ก็มีใบไว้ทางยำน้ำด้วยพี่น้องด้วยครับเพื่ออยากยำเป็นผัก <laughs> ครับ แต่ก่อนที่แซ่บกะขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวหน่อยเด้อ แก่ข้าวพอกินข้าวแซ่บซื่อๆดอกอย่าว่ากันเถอะพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็อยากแก่น้ำมีหยังก็กินน้ำกันอย่างที่บอกเลยพี่น้องให้เพิ่นแก่ข้าวเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นสิ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ขออนุญาตด้วยจ้า
เพิ่นสิกินไก่โตเคิงเพิ่นนะ เพิ่นสิกินเป็นโตเลยเด้อพี่น้องเพิ่นนะสิกินจักโตเคิงเพิ่นนะ เอาเอาเลย กินก่อนเลยก็ได้ ครับก็ผมก็ขออนุญาตคือกันแหละ แก่พอกินข้าวแซ่บพี่น้อง
เขานอน เขานุ่มนุ่ม เขาไม่
อืม เอ้าเพิ่นบ่ขยับจักเทื่อผมก็ขยับแล้วซั่น
หาหมองว่างติบอยู่
โอ้ยเหียซ้ำโอ้เอาเอา บ่เป็นหยัง เอาฉีกให้ ยังต้องหิวข้าวพี่น้อง นี่ล่ะ น้ำจิ้มลาดไปละ
โอ้
บ่เป็นหยังลาดไปแล้ว อืม มึงพี่น้อง ช้ำๆเลย
อืม
อืม อืม อืม แซ่บไหม
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวนะ
เอาทายจ้ะ แม่บ้านว่าลองเอาขิงสดมาหยำ อืม หอมดีไหม ตูดไก่ตูดไก่
โอ้ กินหนัง
อ่ะกินหัวกันเลยพี่น้อง
มีหิว
สับเนาะ อืมกินขิงสับนะ อันนี้เอาเหนื่อยในบ้าน
น้ำจิ้มเป็นแสบนะ
อืมเข้ากันเลย จะยำขิงสดแซ่บไหม เมนูปากมันอีกเลยพี่น้องเมนูนี้ หอมนี่เนาะ
น้ำจิ้มน่าจะไม่กินขิงนะ หอม น้ำจิ้มเมื่อเร็วน่ะ <laughs> ขวม
อืม หยัง
เลิกโรงเรียน
เก่งหน่อย อันหนังคอกัน จะแสบดีเนาะ แสบแสบไปรีได้พี่น้องนี่
ครับ
อืมหัวก็แสบเลยพี่น้อง อืม อันนี้น้ำจิ้มมันหก
ได้ไปละ
อืม
ไม่เนี่ยกินไหน
อืม ยำใบน้ำนะ
แค่ความดัน
อืม ถูกใจพี่น้อง
อืม น้ำเดือดติ้งๆ เนื้อร่อนเลย
เนื้อแน่นๆ ตัวกำลังพอพอดีกินเนาะ ตัวพอได้กินเลยพี่น้อง อืมโอ้ขาอกเกินยังนะขาต้น
น่อง
อืม
ไปอยู่บ้านนี่เพิ่นเอิ้นนอสอ
นี่นะจ๊ะ
น่องสะโพก <laughs>
อืม
บ่แม่นนางสาวเด้อ
อืม
แซ่บนะ
อืม
ชิม
มันหอม
เนี่ย
อืม
อืม หัว
หัวจะแสบ อืม เอาปากมันออกขึ้นมาพี่น้อง อืม หัวไก่ยังแสบพี่น้อง อืม อืม เด็กแว่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แซ่บเลย
อืม
รสชาติมันได้นำนะ เอาเนื้อไก่อ่ะกำลังกินนะใส่นี่
อืม
บ่ได้บ่ได้นี่แห้งแน่นแห้ง
รสชาตินุ่มดีเนาะเหมือนว่ามันนัวไหม เนื้อไก่กับนุ่ม
เราก็น้ำจิ้มเลยอ่ะ
อืม ช่วงนี้โรงเรียนกำลังเลิกพี่น้อง แต่จะมีรถแล่นผ่านหลายอยู่
เอาไปนี่นี่เป็นมัธยม มัธยมก็สิมอไซค์
มาเด็กแบบ
ประถมประถมมาหันกับจักรยาน มาเป็นแก่ง อืม
ถือว่ารสชาติมัน แซ่บเลยเนาะเขาปรุงได้นัวดี เขาต้มออกมาแบบ รสชาติมันเข้าเนื้อไง
เห็นไหม
มันกินตีนนะ เมืองพี่น้อง แม่บ้านเอาตีนให้
มีตัวเดียวนี่แหละ
เนื้อแน่นๆเดี๋ยว เดี๋ยวถือว่าบ่หักแม่บ้าน นี่ เอาเนื้อให้เอา นี่ส่วนเนื้อมัน
เนื้ออกเลยนะ
เออนั่นแหละมันนุ่ม ผมจะกินตรงเนื้อขามันดอก
เนื้ออกแน่นๆ
อืม คนมีคนเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ กินพอหอมปากหอมคอกันพี่น้อง
หอมปากหอมคอ
<laughs> แซ่บอยู่ ครับเอา มื้อนี้ของมาแซ่บสู่พี่น้องนะครับก็จะเป็นไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลา
ครับย่านพี่ตอนแรกแม่บ้านว่าย่านบ่อิ่มเลยเพิ่นเลยจัดมาสามตัวนะพี่น้องครับ ก็แซ่บเลยของแซ่บของเพิ่นอยู่ น้ำจิ้มมันก็เข้ากันเนาะ
เขาน้ำจิ้มเขาเป็นแซ่บ
แล้วเพิ่น เพิ่นต้มเพิ่นต้มได้ มันความนัวมันเข้าในในเนื้อของไก่โอ้ยแซ่บเลยพี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับที่ให้เสมอมานะพี่น้องเนาะ ครับกับพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเลยนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย รอชมคลิปหน้าได้พี่น้องเนาะว่าที่จัดมีหยังมาสู่พี่น้องอีกคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ